อัพเดท ข่าว สพฐ ประจำวันจันทร์ที่ 23 กันยายน 2567 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการกพฐ ร่วมรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามการดำเนินงาน โรงเรียนวัดสุทธรรมาราม สพฐ หนุนเยาวชนแกนนำ โอเบก ยูธแคมป์ สร้างต้นกล้าความดีเป็นคนคุณภาพสู่สังคม พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณ แก่ผู้เกษียณอายุราชการของกระทรวงศึกษาธิการประจำปี 2567 พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของสพฐ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และให้ขวัญกำลังใจ ผู้บริหารครู และนักเรียน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 75 เฉลิมพระเกียรติ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปลูกฝังเยาวชน ห่างไกลยาเสพติด รู้รักสามัคคี เทิดทูนสถาบัน และมอบรางวัลเชิดชูเกียรติเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา 2566 สพฐ รับมอบสิ่งของเครื่องใช้อุปกรณ์การเรียน และสื่อการศึกษา ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย จากองค์การค้าของสกสค ดร.สุรินทร์ มั่นประสงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐ เข้าร่วมเปิดงาน มหกรรมนวัตกรรม การศึกษา 2024 ณ สพป.เชียงใหม่ เขต 1